กล้วยทอดซาคาฮารี <laughs> เอากล้วยตากนะคะ ไปชุบแป้งทอด ได้มาแบบนี้ ดูดี มันเป็นกล้วยตากนะ แต่ข้างในอร่อยนะคะ แป้งกรอบมาก เป็นแป้งสาลีของอินเดีย ที่เมย์ซื้อมา เราได้แบบเนี้ย น่ากินเปล่า เมย์ว่าน่ากินนะ นี่ค่ะ อร่อยมาก เดี๋ยวจะไปดูความกรอบกัน มาดูความกรอบกัน นี่เนื้อใน มันร้อนใช่ไหม บีตรงแป้งนี้ แป้งกรอบขนาดไหน ดูตรงแป้ง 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 เออ นั่นแหละ โอ้โห อย่างเงี้ย เป็นไง กรอบไหมคะ กรอบไหมคะ นี่ โอเค